รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ Thaibiztoday ธุรกิจไทยวันนี้ ยินพาท่านผู้ชมมาที่ไบเทคบางนาค่ะ มางานแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่า Intermach 2017 นั่นเอง เขาเตรียมความพร้อมเพื่อเชื่อมสู่โลกของการปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 นะคะ ซึ่งในวันนี้นั้นจะมีการรวมผู้ประกอบการใหญ่จนกระทั่งระดับ SME เลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามยินมาค่ะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ขานรับนโยบาย Thailand 4.0 กับงาน Intermach 2017 เมื่อวันที่ 17-20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ภายใต้คอนเซปต์ Advanced Technology The Smart Way to Success ถือเป็นการจับมือกันของสองงานใหญ่ ที่ได้รวบรวมภาคอุตสาหกรรม ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ไปจนถึงปลายน้ำ มารวมไว้ในงานเดียว สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่ SME และ Startup
งานนี้เป็นงานที่รวบรวมเทคโนโลยีนะฮะเป็นเทคโนโลยีเรียกว่า ใหม่ล่าสุดนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผู้เข้าร่วมแสดงงานนะครับจะมาจากทั้งหมด 45 ประเทศนะครับ แล้วก็มีเครื่องจักรเป็นเรียกว่าเครื่องจักรตอบรับอุตสาหกรรม 4.0 เลยเนี่ยนะครับมากกว่า 150 รายการที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกในเมืองไทยและในอาเซียนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยงานนี้นะฮะยังเป็นงานเดียวที่เรียกว่ารวบรวมเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมโลหะแผ่นนะฮะ เขาเรียกกันว่าถ้ามองถึงเทคโนโลยีตัวนี้จะเป็นเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์นะครับรวมไฟเบอร์เลเซอร์เนี่ยจากประมาณนะครับ10 กว่าประเทศนะครับยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Amada Bysonic นะครับ Mazak เข้ามาเต็มรูปแบบนะครับในการที่จะ สนองให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับรู้เทคโนโลยีเพื่อไปใช้ในการปรับตัวเข้ากับอุตสาหกรรมในยุคที่มีการแข่งขันกันสูงณปัจจุบัน ถ้าสนใจในงานของเราที่จะจัดต่อไปนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ www นะฮะ Intermach Show นะครับมาอัปเดตงาน ปีหน้านะครับว่าเราจัดวันที่เท่าไหร่นะครับ งานของเราเนี่ยมีงานเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง UBM นอกจากทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรแล้วเนี่ยยังทำหลากหลายอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับ
คือเป็นคนชอบเครื่องสำอางค่ะ วันหนึ่งก็คิดว่าทำไมเราไม่ทำขึ้นมาขายเอง ชุมชนเราก็ปลูกมะพร้าวกันเยอะ น่าจะต่อยอดได้ ก็มีพี่ๆธกสนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท คอยให้คำปรึกษาดีๆ และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับฟิลตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางค่ะ โอกาสไม่ได้มาในรูปแบบของเงินเสมอไป อย่าปิดกั้นค่ะ เพราะบางครั้งโอกาสนั้นอาจเป็นเส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าได้ค่ะ
ธกส เป็นมากกว่าธนาคาร
คือเป็นคนชอบเครื่องสำอางค่ะ วันหนึ่งก็คิดว่าทำไมเราไม่ทำขึ้นมาขายเอง ชุมชนเราก็ปลูกมะพร้าวกันเยอะ น่าจะต่อยอดได้ ก็มีพี่ๆธกสนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท คอยให้คำปรึกษาดีๆ และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับฟิลตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางค่ะ โอกาสไม่ได้มาในรูปแบบของเงินเสมอไป อย่าปิดกั้นค่ะ เพราะบางครั้งโอกาสนั้นอาจเป็นเส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าได้ค่ะ
ธกส เป็นมากกว่าธนาคาร
ท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศของงาน Intermach 2017 นะคะ ที่เขาจัดงานแสดงอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเรียกได้ว่าครบวงจรกันเลยทีเดียวค่ะ เวลาของ Thaibiztoday วันนี้หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกๆ คืนวันเสาร์ 21:15 น.อย่าลืมนะคะ ข่าวธุรกิจรวดเร็วทันสมัยต้อง Thaibiztoday เท่านั้นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ธนาคารธกสเคียงคู่รู้ค่าประชาชน